เมนต์นี่เว้าถูกใจถ้าอ้าย มันเป็นเรื่องจริง ต้องยอมรับความจริงในเมื่อสิเมือตอนนี้เวลานี้ เพราะตัวเองเมือน่ะเอาโรคมาให้เขาเจ้า เขาต้องลำบาก เขาต้องย้าน เขาต้องกลัว ผู้ใดสิไปหาที่นอนให้ทัน ผู้ใดสิไปหาข้าวหาน้ำให้ทัน คนร้อยคนพันคน ผู้ใดสิบริการทัน โอ้ย เมือแล้วก็ประจานประเทศตัวเอง ดูถูกบ้านเจ้าของ ข้อยบ่มัก บ่มักเลยนะ เว้าตรงๆ โลด คำผู้ใดด่าข้อย ข้อยด่ากลับคืนโลด คำรับเจ้าภาพบ่ได้ก็บ่ต้องเมือ ฮู้อยู่มันเดือดร้อน เมือเฮ็ดหยัง บ่ได้เมือดีได้เอาโรคมาให้เขาเจ้า อันนี้ให้เขาลำบากอีก ภาครัฐเขาตั้งให้นะ เขาก็อยู่แนวนั้น เขาต้องยอมรับสภาพการให้ได้ มาอยู่พี้ก็เขาเป็นขี้ข้าเขา บ่ได้มาเป็นเจ้านายเขา สิมาติว่า อุ๊ย บ้านตัวเองบริการบ่ดีจังซะ กินข้าวบ่อิ่ม ก็ซื้อสแต็กมากินเด้อล่ะ เงินมาหาคู่คน ได้เงินคู่คน เมือแต่ละคน บ่แม่นติบ่ได้มาหลิ้น มาหาเงิน อยากอยู่โรงแรมหรูๆ อยากกินแซ่บๆ มึงพันไปเถอะ มึงเอาความเดือดร้อนมาหาเขาเจ้า มึงหนีฮ้อนมาให้เขาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นให้ดูข้อกฎหมายและให้มีสติจักหน้อยหนึ่ง